เครือข่ายพี่น้องประชาชนเขาประชุมกันสี่แยกหนองหงส์จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงบ้านผมคัดค้านเรื่อง เอส เอ ซี แลนด์บริดจ์โครงการแลนด์บริดจ์อันดับแรกมันต้องสร้างเขื่อน เก้าเขื่อนในจังหวัดระนองเพื่อทำเป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกับ อี อี ซี ตะวันออกอะแหละข้าวแองเก้าเขื่อนเพราะอะไรต้อง สร้างเขื่อนเพราะมันโค่นไม้เป็นป่าราบเลยเพื่อสร้างทางรถไฟที่จากท่าเรือระนองมานี่เลยผ่านมาโน่นอ่าวไทยนู่นจากระนองสุราษฎร์นครศรีธรรมราชผ่านชุมพรไปด้วย พี่น้องครับ เราต้องสูญเสียผืนป่าไปประมาณหมื่นกว่าไร่ ในหมื่นกว่าไร่นั้นตัวเลขกลมๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไร่ เป็นเขตป่าพันธุ์อนุรักษ์ป่าสามพันกว่าไร่ เป็นป่าสงวนอีก สามพันกว่าไร่เป็นป่าต้นน้ำอีกหกร้อยกว่าไร่ลงชงรวมกันแล้วเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไร่พี่น้องแล้วถ้าพี่น้องไปที่จังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์พี่น้องจะเห็นว่าที่นั่นมีทั้งน้ำตกมีทั้งบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนจังหวัดระนองในนั้นเต็มไปด้วยป่าด้วยเขาสตอภูเขาที่อยู่บนภูเขามันเม็ดโตๆพี่น้องอร่อยแลเลยมันสร้างแลนด์บริดจ์มันโค่นหมดป่าต้นน้ำที่มันอยู่บนภูเขามันโค่นหมดเพื่อทำแลนด์บริดจ์นี่ยังไม่รวมสวนทุเรียนของพี่น้องสวนเงาะสวนทุเรียนสวนมังคุดเห็นไหมพี่น้องแล้วพี่น้องได้อะไรอ่ะพี่น้องถ้าไปแถวชุมพรไปแถวปะโต๊ะโอ้น่าเที่ยวมากเลย โดยเฉพาะเที่ยวแบบท่องเที่ยวอนุรักษ์ธรรมชาติ มีทั้งป่ามีทั้งน้ำตก ถ้าแดดแลนด์บริดจ์เกิดตรงนี้จะไม่มี แล้วมันให้เจ้าให้เช่าเนี่ยที่ดินเนี่ยให้ต่างชาติเช่านี่ เก้าสิบเก้าปี แล้วแรงงานที่มาทำแรงงานนั้นน่ะมันเอาแรงงานต่างด้าวหมดตรงนั้นเพราะพม่ามันอยู่ตรงนั้นมันก็เอาตรงนั้นแหละมันไม่จ้างเราคนไทยเพราะมันจ้างแล้วมันแพง แล้วอาชีพบางอาชีพที่สงวนไว้คนไทยถ้าเข้าไปอยู่ในเขตแลนด์บริดจ์หรือ เอส อี ซี นั้นทำได้ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ คนใต้จะต้องสูญสิ้นประเทศต้องสูญสิ้นแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรพี่น้องนั่นก็คือน้ำป่าน้ำท่วมท่านจะได้เห็นว่าเวลาฝนตกอ่ะฝนแปดแดดสี่อ่ะจังหวัดระนองอ่ะจังหวัดเมียนายกอนุทินนี่แหละเขาอยู่ที่นั่นต่อไปนี่ถ้าโค่นป่าตรงนี้มันไม่เหลือเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นสภาพสองสามวันสามเดือนสองเดือนที่จังหวัดเชียงรายไหมน้ำมวลน้ำมันมาเป็นภูเขาเลยเพราะอะไร เพราะมันมีไม่มีต้นไม้ที่จะจะรอบวนน้ำ ยิ่งปากใต้ไม่ต้องห่วง มันอยู่เอียงกันอย่างเงี้ยพี่น้อง